กลับมาพูดคุยกันในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ อย่างที่ตอนต้นเราว่าไว้ค่ะ วันนี้เราเชิญคุณหมอติ๊กมาพูดคุยกับเรานะคะพี่ตั้มแล้วตอนนี้คุณหมอติ๊กก็นั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ
ครับผม
แพทย์หญิงปิยมาศกาญจนหัตถกิจค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค
ค่ะ สวัสดี
ยินดีต้อนรับครับคุณ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หมอครับ
วันนี้เราพูดคุยกันเรื่องสิวคุณหมอ
ครับ
อืม
สิวเนี่ยมดเคยได้ยินมาว่ามันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมน
อืม
และไอ้ฮอร์โมนเนี่ยแยกอีกนะ
อืม
ครับ
ชายหญิงถูกไหมคุณหมอมัน
<chuckles>
ใช่
ต่างกันยังไงอะคะ
ครับ
ค่ะ นะคะ เอ่อ ถ้าพูดถึงฮอร์โมนเนี่ยนะคะ
ครับ
ฮอร์โมนจะเป็นตัวที่เรียกหล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงเราเลยนะ
เหรอคะ
ค่ะทีนี้
อืม
อืม
เรามันฮอร์โมนมีหลายตัวในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยนะคะ
ครับผม
ที่เราจะวันนี้จะพูดถึงเนี่ยจะพูดฮอร์โมนเพศ จะพูด
อืม
ฮอร์โมนเพศครับ
ถึงฮอร์โมนเพศนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ทีนี้เนี่ยฮอร์โมนเพศเนี่ยเขาจะมีเอาไว้ที่อย่างมดถามว่าชายหญิงเพื่ออะไร
อืม
เพื่อจะให้เขาออกมาเป็นผู้ชาย ให้เขาออกมาเป็นผู้หญิง
อ๋อเขาเป็นตัวแบบแยกให้เราเอง
ฮอร์โมน ใช่
ครับ
อืม
นะคะ แต่ว่าเราเกิดมาเป็นผู้ชายเนี่ยจะมีต่อมในการผลิตของเขาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
จะเป็นพวกฮอร์โมนเพศชายซะเยอะในในในตอนเด็กๆจะคล้ายๆกัน
คือจะมี
ค่ะ
แต่พอมาตอน
ทั้งฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงแหละแต่จะมีอันไหนเยอะก่ว่ากัน
ใช ในในตอนในตอนโตขึ้นมาเนี่ยเริ่มเป็นเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงเขาก็จะมีของเขาฮอร์โมนเพศชายก็จะมีของเขา
ใช่ไหมฮะ ครับ อ๋อเหรอครับ
อื
นะคะนะ
อ๋อ
ม
งั้นเนี่ยพอพอฮอร์โมนเพศจะเริ่มมีมากขึ้นเมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ
ครับ อ๋อครับ
นะแล้วก็มันต่อมนี้จะผลิตมากขึ้น
ครับ
อืม
นะคะเป็นกลุ่มของพวกแอนโดรเจนนะคะเทสโทสเตอโรนเอสโตรเจนอะไรต่างๆนะคะที่จะฮอร์โมนเพศหญิงจะทำให้ผู้หญิงดูเป็นผู้หญิง
อื ม อืม
ครับ
นะคะมีหน้าอกนะคะมีสะโพกนะคะผิวพรรณ
อืม นี่ฮอร์โมนเพศหญิงไม่ทำงาน
<laughs> ผิวพรรณเนี่ยจะค่อนข้างจะนวลเนียน
ค่ะ
นะคะในขณะที่ผู้ชายเนี่ย
อืม ครับ
นะคะก็จะทำให้มีแบบเสียงแตก
ครับ
อืม
นะคะมีลูกกระเดือกเงี้ย
ครับ
อาตัวใหญ่ขึ้นหรือ
นะคะแล้วก็
มีกล้าม
อะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ค่ะ
เนื้อกล้ามเนื้อแข็งแรงบึกบึน
ไหมคะ
ถูกต้อง
อะไรก็ว่าไป
อ
นะคะนะแต่เขา
ครับ
า
จะไม่มีทรวดทรงองค์เอวเหมือนเรานะเหมือนผู้หญิงนะ
อา
ครับ
อะไรเงี้ยนะคะ
มิน่าตอนเด็กๆบางทีเราเจอน้องตัวเล็กๆเราแยกไม่ออกว่าคน
อืม
อืม
ไหนเป็นผู้ชายผู้หญิง
คือจะ
อืม
บางทีเรา
คล้ายๆกันอยู่
บางทีเราทักผิดนะน้องตัวเล็กแค่เนี้ยแล้ว
อืม
ครับ
เราก็แบบ
อืม
เอ๊ะผู้ชายผู้หญิงคือมันเหมือนกันหมดไงแต่พอโต
ครับ
อืม
มาแล้วเราจะจะแยกออกเพราะฮอร์โมนนี้ถูกไหมคะ
เพราะฮอร์โมนเป็นตัว
ครับ
อา
เป็นตัวแบ่งแยกให้นะคะนะ
ค่ะ
อืมครับ
ทีนี้เนี่ยพอเราเข้าสู่วัยรุ่นปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าฮอร์โมนเพศเนี่ยกลุ่มของพวกแอนโดรเจนเนี่ยเขา
ค่ะ
ครับ
ก็จะทำงานพวกนี้จะไปกระตุ้นอะไรไปกระตุ้นทำให้ต่อมไขมันเนี่ยทำงานมากขึ้น
ค่ะ อืม
อืม
นะคะสังเกตว่าวัยรุ่นเนี่ยจะเริ่มหน้ามันมากขึ้น
ครับ
ทั้งสองเพศเลยใช่ไหมคะคุณหมออืม
นะคะ ใช่นะคะทีนี้เอ่อเราเราของเราเป็นพอฮอร์โมนเพศเริ่มทำงานปุ๊บเนี่ยนะคะพอต่อมไขมันเริ่มเริ่มทำงานมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
การเกิดสิวก็ง่ายขึ้น
อา
อืม
นะคะเราก็เลยจะ
ครับ
เหมือนหมักหมมง่ายขึ้น
เห็นว่า เราก็เลยจะเห็นว่าวัยรุ่นเนี่ยเริ่มมีสิว
ครับ
ค่ะ
สังเกตไหมวัยรุ่น
ครับ
อืม
จะเริ่มมีสิวนะคะมากน้อยแต่ละคนก็อ่ะว่ากันไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ
คุณหมอคะสิวฮอร์โมน
อืม ครับเพศ
กับสิวสกปรก
อืม
อืม
มันมีลักษณะต่างกันไหมเช่นเป็นสิวมาเต็มหน้าเลยบอกโอ้เนี่ยฮอร์โมนมาแต่จริงๆมันไม่อาบน้
อืม
อืม
ำเราแยกได้จากลักษณะของเขาไหมคะว่าเขาต่างกัน
อ๋อ เอ่ออันดับแรกก็ต้องดูช่วงวัยก่อนช่วงอายุนิดนึง
ถ้าอายุมาอย่างพี่ตั้มเนี่ยสิวสกปรกแน่
ไม่ใช่
ไม่ใช่สิว
<laughs>
แล้วอาจจะเป็นสิววัยรุ่นตอนตอนอายุเยอะๆ
ฮอร์โมน เอาเหรอตอน
เอ่
<laughs> ไปนู่นครับ
อนะคะดูช่วงอายุนิดนึงนะคะแล้วก็ดูลักษณะนิดนึงนะคะ
อืม
บางทีเนี่ยเอ่อถ้าเป็นจากสิวพวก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 เอ่อเล่นกีฬาเยอะๆความร้อนหรือไงจะลักษณะเป็นผดๆหน่อย
อืม อ๋อเป็นเม็ดเล็ก
ครับ
นะคะอ่าผดๆหน่อยนะคะในขณะถ้าเป็นพวกฮอร์โมนจะดูเม็ดใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ๆๆๆๆเงี้ยค่ะอืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะนะเขาจะดูเห่อๆหน่อยนะคะ
จะดูเป็นแบบเป่งๆเหมือนจะแตกอะไรอย่างนี้ไหมคุณหมอ
อืมอุ๊ยพอแยกได้ด้วยเนาะ
ก็บางคนก็ลักษณะนั้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อืม
ครับแล้วที่ว่าสิวที่เกิดจากเพราะฮอร์โมนนะครับเกิดขึ้นได้ทั้งเพศหญิงเพศชายจริงๆแล้วเพศไหนเกิดขึ้นมากกว่ากันหรือแตกต่างกันยังไงไหมครับ
นะ ค่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่หมอพูดไปถึงฮอร์โมนแอนโดรเจนเนาะเป็นตัวกระตุ้นที่นั่นนะคะพวกนี้กลุ่มนี้เป็นพวกฮอร์โมนเพศชาย
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าแต่ว่าเป็นมีมีด้วยกันทั้งทั้งหญิงทั้งชายนั่นแหละเพียงแต่ว่าอะไร
อ๋อ ค่ะ
ครับ
จะเด่น ขึ้นมานะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ฮอร์โมนเพศที่ค่อนข้างจะไม่สมดุล
ค่ะ อืม
ครับ
อ่าก็จะอย่างผู้หญิงบางคนเนี่ยฮอร์โมนผิดปกติ
ค่ะ อืม
นะคะก็จะมีเรื่องของขนเยอะหน้ามันสิว
อืม
อืม
เยอะ
อืม
ค่ะ
ตัวใหญ่อย่างเงี้ยเกิดได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ
ครับครับ
ก็จะจะทำให้เป็นสิวได้ง่ายขึ้น
ครับ
อืม
นะคะในขณะที่ผู้ชายเนี่ยเขาเขามีโอกาสเกิดสิวได้เยอะอยู่ละเพราะเขาจะมีฮอร์โมนเพศชายเยอะ
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเขาหน้าเขาจะเลยจะมันกว่า
อืม
อืมค่ะ
อืม
นะคะ
อืม
คุณหมอพอพูดถึงเรื่องฮอร์โมนพี่ตั้มเวลาเราเป็นสิวฮอร์โมนเนี่ยเราจะวูบวูบวาบวาบเหมือนแบบพวกพวกผู้หญิงวัยทองที่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนไหมคุณหมอ
อืม ตอนตอนวัยอย่างมด
ตอนเป็นสิว
ตอนวัยรุ่นใช่
เนี่ยเหรอ
อะเออ
ไหม
หมางเขาบอกว่าเป็นสิวฮอร์โมนไง
อ๋อตอนช่วงสิวมา
มันเกี่ยวกันไหมเออ
ระหว่างวัยรุ่นกับตอน
อารมณ์วูบวาบหรือเปล่า
อารมณ์เสียไหม
ตอนอายุมาก
อ่าใช่ไหม
คือมันเป็นเรื่องฮอร์โมนไงพี่ตั้ม
ใช่ไหมนะคะ
ๆครับ
อืม
มันเป็นอะไรที่ เอ่อค่อนข้างจะ complicate นิดนึงในเรื่องของฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ยเวลาเมนจะมาเนี่ยอารมณ์ก็จะแปร
เกลี้ยวกราดนะนางฟาดพัง
อืมเกี่ยวกับฮอร์โมนละ
แปรปรวน
พินาศหมดนะ
ครับ
ใช่นะคะแปรปรวนซึ่งเป็นช่วงของการ
เออ
peak ของฮอร์โมนแต่ละตัว
ครับ
ค่ะ
อันนั้นในช่วงนั้นนะคะทำให้ทำให้การกระตุ้น ทางด้านอารมณ์จิตใจเนี่ยมันมันผิดปกติไป
แปรปรวนเหรอ
อื
รวมทั้งไปกระตุ้นต่อม
โอ้
ม
ไขมันเราด้วย
ครับ
ทำให้ต่อมไขมันเราเนี่ยทำงานเยอะขึ้น
อืม อ
ครับ
เราเลยสังเกตว่าพอเมนใกล้มาเนี่ยช่วงอารมณ์เสียๆเนี่ยมันมาทั้งสิว
ื ม มาละ สิวมันมาซ้ำอีกอารมณ์
อื
สิว
เสียหนักกว่าเดิมอีกพี่ตั้มแบบ
ม ครับ
นะคะเออใช่ไหมนะคะ
อ้ายกรี๊ดอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
แล้วก็อย่างในผู้หญิงเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะสังเกตง่ายๆเลยมันจะขึ้นอยู่ช่วง ล่างๆนิดนึงช่วงคางบ้างอะไร
คอเหรอคุณหมอ
อ๋อ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ช่วงตรงนี้ช่วงล่างลงมา
อ๋อ
แต่ถามว่าก็ขึ้นได้หมดอะนะแต่ว่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ
ครับ ครับ
เอ่อช่วงบางคนช่วงคางเมนมาทีไรมาคาง
ฮิต
ครับ
ทุกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เออเป็นช่วงฮิตของ
นะคะ
อืมครับ
เขา
อืม
แล้วถ้าเราเป็นสิวที่เกิดจากฮอร์โมนจริงๆเนี่ยครับมีการการรักษามีวิธียังไงแนะนำบ้างครับ
ถ้าเป็นความผิดปกติจากฮอร์โมนเลยนะคะอย่างที่หมอพูดไปว่ามีน้องคนนึงเดินเข้ามาแหมตัวอ้วนๆขนเยอะๆหน้ามันๆ
ครับผมครับ อืม ครับ
นะคะเอ่ออย่างนี้เนี่ยแล้วสิวเขรอะเลยอย่างเงี้ยนะคะแน่นอนเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนแน่ๆ
ครับ ครับ
นะคะต้องถามไปเรื่องประวัติของประจำเดือนอะไรต่างๆด้วย
อืม ค่ะ
นะคะแล้วถ้าเขามีความผิดปกติจริงๆเนี่ยเอ่อควรควรพบสูติแพทย์
อืม
อ๋อเห
ครับ
นะคะนะแล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้กินยาคุมรักษาสิวได้ไหม
รอคะอืม อ่า
อ่าเคยได้ยิน
อืม
หรือกินไอไอไอยาแกโลโลแอคิวเทนอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
ใช่ไหมคะ อ่าคนละคนละกลุ่มกัน
อืม
อ๋อไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อ่าคนละกลุ่มกันกินฮอร์โมนรักษาสิวเนี่ยก็ในกรณีที่เขาเป็นสิวจากฮอร์โมนผิดปกติ
อืม
อืม
อย่างที่หมอบอกไป
อืม ค่ะ
ฮอร์โมนเธอผิดปกติเธอต้องกินยาเพื่อรักษาตัวฮอร์โมนเธอนั่นแหละแต่ผลพลอยได้เนี่ยทำให้สิวเธอดีขึ้นด้วย
กิน ค่ะ อ่า อ๋
อืม
อ่าเข้าใจใช่ไหม
อ
ครับเข้าใจ
แต่
ค่ะ
ครับ
ว่าขณะที่โรฮิเทนเนี่ยมันไม่ใช่ฮอร์โมน
อ่า
อืม
มันเป็นยากลุ่มของวิตามิน เอ อันหนึ่งที่แต่ไม่ใช่วิตามิน
อ่า
เอ เหมือนที่บำรุงร่างกายนะ
ค่ะ
ครับ
นะคะที่จะทำให้ต่อมไขมันเนี่ยทำงาน
อืม
น้อยลงนะ
อื
อ๋อมันคนละ
คะเพราะฉะนั้นมันจะ
ม
แบบ
แห้งนะคะ
คนละแบบ
คนละแบบกัน
อืม
แล้วทานยาคุมสรุปสุดท้ายได้ไหมคุณหมอ
ไม
ทำให้หน้าใส
่ ไม่ได้ทุกกรณีไม่ใช่ทุกคน
อืม
นะคะแต่ว่าอย่าลืมว่ายาคุมเนี่ยมันมีผลข้างเคียง
ค่ะ
มีผลข้างเคียงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ทำให้ไม่ท้องเงี้ยนะคุณหมอ
ทำให้ไม่ท้อง
จริงๆไม่ใช่ผลทางตรงเป็นผลทางอ้อม
มันจะมี ปวดหัวคลื่นไส้
อ
อ๋อเหรอ
อาเจียน
อ๋อเหรอ
อะไรตัวบวมอะไรได้อีกเยอะ
า
อ๋อเหรอ
ครับครับ
แยะนะ
ครับ
อ๋อ
เออนั่นแหละค่ะนะคะไอ้ไม่ให้ท้องเนี่ยมันเป็นผลข้าง
ค่ะ
ครับ
เคียงอันดับแรกนะ
ครับ เขามีวัตถุประสงค์อย่างอื่นครับนะ
เออนะคะ
แล้วสิวจากฮอร์โมนนอกเหนือจากการทานยาคุณหมอฉีด
ประมาณนั้น ฮะ
อืม
ได้ไหมคือมดเป็นคนชอบฉีดสิวคือไม่ได้ชอบหรอกแต่ถ้าเกิดสิวขึ้นปุ๊บเนี่ยคือไปฉีดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ตั้มกลัวตัวเองแก่
อยากให้หายเร็ว อืม อื
อ๋อ
ม
รีบไปฉีดให้มันยุบสิวจากฮอร์โมนได้เหมือนกันไหมคะ
สิวสิวทุกอันนะคะถ้าอักเสบขึ้นมาแล้วก็ฉีดสิวเนี่ยคือการฉีดเนี่ยเป็นการรักษาที่ปลายเหตุ
ครับ ครับ
นะคะเป็นการที่ทำให้จาก
อ๋อค่ะ
ตุย
ค่ะ
ไปแบน
อ่า
เท่านั้นเองไม่ได้รักษาที่ต้น
ครับ
อ่า
ยาที่ฉีดไปเป็นยาลดการอักเสบเฉยๆ
อื
นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเลยเลยจะยุบได้เร็วเพราะ
ม ค่ะ
ครับ
อย่างนี้นะคะไม่งั้นสิวทุกชนิดอันไหนมาเนี่ยเอ่อแล้วอักเสบตุยๆเนี่ยก็ฉีดได้
อ่า ค่ะ อืม
นะคะ
อืม
ค่ะสิวจากฮอร์โมนเนี่ยแต้มยาหายไหมคุณหมอ
ครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็น ยาแต้มเป็นยาฆ่าเชื้อแล้วสิวอันนั้นเนี่ยมีการติดเชื้อคือแดงๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะดีขึ้น
อืม ก็ดีขึ้นเออแต่ก็
ค่ะใช่
อาจจะเหมือนการฉีดสิวคือปลายเหตุ
เอ่อการรักษาสิวเนี่ยมันไม่ได้รักษาด้วยแค่ สาเหตุในการฆ่าเชื้ออย่างเดียว
ค่ะ
อืม
นะคะเราต้องไปที่ถึงการทำให้ชั้นบนของสิวเนี่ยหลุดไปนะ
ครับ
อืม
คะเรื่องของการ สร้างของต่อมไขมันนั้นน่ะให้มันน้อยลง
อืม
อืม
นะคะไอ้ชั้นเคอราตินให้มันออกไป
ครับ
ฆ่าเชื้อพี
อืม
แอคเน่ หรือว่าเชื้อต่างๆที่สาเหตุการเกิดสิวด้วยเพราะฉะนั้นในการรักษาสิวเนี่ยมันจะใช้ยาหลายตัวไม่ว่า
อืม
ค่ะ
จะเป็นจากฮอร์โมน
ครับ
สิวฮอร์โมนมาแล้วเออสองสามเม็ด
ครับ
หมอใช้ยาอะไรดีก็ใช้ยาหลายตัวเหมือนกัน
ครับ
อืม
นะคะ
ครับคุณหมอครับ
อืม
เรามักจะมีความเชื่อหรือเข้าใจว่าสิวฮอร์โมนเนี่ยจะเกิดกับวัยรุ่น แต่จริงๆแล้วคนอายุ
อืม
สี่สิบ ขึ้นไปนี่เกิดได้ไหมครับ ถ้าเกิดเกิด
เกิดได้ค่ะ
นี่กลัวนี่กลัวอยู่
เพราะอะไร
พวกอย่าง
เสียวๆอยู่
ค่ะเอออย่างอย่างผู้หญิงถ้าจะเห็นบ่อยๆผู้หญิงเพราะอะไรเพราะว่าอย่างพวก
<laughs> ครับ
menopause เนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยเอสโตรเจนเขาจะเริ่มลดลง
อืม
อืม
ในขณะที่ฮอร์โมนเพศพวกแอนโดรเจนอะไรเนี่ยมันก็ยังทำให้ดูเหมือนกับแอนโดรเจนมันเพิ่มขึ้นมาแต่จริงไม่ใช่ในขณะที่เอสโตรเจนเขาลดลง
ครับผม ครับ
อืม
นะคะมันก็จะมีสิวเกิดขึ้นได้
อืม ครับ
นะคะนะแต่พวกนี้ก็จะเป็นแค่ชั่วคราวในในตอนนั้นเพราะพออนาคต
อืม
นานวันเข้าเนี่ยฮอร์โมนพวกนี้ก็จะ drop ลงไปอีก
อืม
ลดไปละ
นะคะ
จะเหลือ
อ่าก็ <laughs> ก็จะเริ่มแห้ง
น้อยละครับครับ
เริ่มแห้งเหี่ยวนะคะเพราะ
อืม
อายุเยอะขึ้นจะกลายเป็นผู้ชายเลย
ฉะนั้นเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือฮอร์โมนทุกอย่างมันจะเริ่ม drop ลงไป
อ่า
ค่ะ
ครับ
นะคะเริ่ม drop ลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของต่อมต่อมไขมันเนี่ยก็จะลดลงลดลง
ครับ
สังเกตว่าคนอายุเยอะผิวจะแห้ง
ใช่
อืม
พอแห้งปุ๊บมันไม่เป็นหรอกสิวอะ
นะคะ ใช่ถูกต้องนะคะนะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันจะมีช่วงหนึ่งเท่านั้นแหละที่ที่จะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสิวยังมาฉันทั้งนั้นที่ฉันอายุเริ่มเยอะแล้ว
ครับ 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 อืม
นะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
คุณหมอคะต้องถามต่อค่ะว่านอกจากปัจจัยของฮอร์โมนแล้วเนี่ยค่ะ สิวยังเกิดจากพวกความสกปรกรูขุมขนไม่สะอาด อะไรพวกนี้อยู่ใช่ไหมคะ สิวฮอร์โมนกับสิวสกปรก
ครับ
จริงๆแล้วแก่นมันมีการรักษาที่แตกต่างกันไหมคะคุณหมอ
อืม
ก็ถ้าเป็นจากฮอร์โมนผิดปกติ
ค่ะ
การรักษาด้วยฮอร์โมนก็จะเป็นทางที่ถูกที่สุดนะ
ค่ะ
ครับ
คะนะแต่ถ้าเกิดว่าจากฮอร์โมนเช่นเมนจะมาแล้วก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไม่ต้องใช้ยากินยาคุมกินก็ได้นะคะ
อืม
เดี๋ยวมันหายไปเอง
<laughs> ทีนี้เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราเราบอกว่าเอ๊ะจากฮอร์โมนหรือจากยังไงเนี่ยรักษายังไง
ครับ
ค่ะ
เอ่อสาเหตุต่างกันไหมฮอร์โมนก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้มีการกระตุ้นต่อมแต่บางที
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเอ่อเกิดจากชั้นเคราตินข้างบนเนี่ยมันอุดตันก็ได้
อืม
ไปอุดไว้ทำให้พวกข้างในมันออกมาไม่ได้การระบายของของไขมันจากต่อมไขมันออกมาไม่ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เกิดสิวได้เหมือนกัน
อืม
รวมทั้งการติดเชื้อ
อืม
อืม
พวกกลุ่มของ P. acne ต่างๆ
ครับ
อืม
นะคะแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้คือการรักษาเนี่ยเรารักษาที่ในการให้ชั้นเคราตินของเขาออกไปในการฆ่าเชื้อในการทำให้ต่อมไขมันของเขาเนี่ยทำงานน้อยลง
ครับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ใช่จากฮอร์โมนที่ผิดปกติมากๆก็เราก็จะรักษาคล้ายกัน
ครับ
อืม
ทางที่จากไม่ไม่ไม่ฮอร์โมนและฮอร์โมน
ค่ะ
อืม
นะคะ
ครับคุณหมอครับแล้วบางครั้งเนี่ยเราจะรู้ว่าส่วนใหญ่ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับจะเป็นสิวเยอะเลยบาง
ค่ะ
อืม
คนพอเป็นเสร็จปั๊บนานๆเข้าเป็นหลุมเต็มไปหมดเลย
เออเออ
รักษาด้วยเลเซอร์ได้ใช่ไหมครับมีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเราจะให้ดีที่สุดเลยเนี่ย
ครับ
เอ่อพยายามไม่ให้เกิดสิวก่อน
อืม
ครับ
แต่ถ้าเกิดมาแล้วแล้วหน้าเราก็อย่าไปบีบไปแกะเราก็คือรักษาให้มันเร็วที่สุด
อืม
อืม
การรักษาให้เร็วที่สุดมันจะการลดการเกิดแผลเป็นได้น้อยที่ได้ได้ได้มากที่สุดนะคะนะ
ครับผม
ค่ะ
คะนะได้ดีที่สุดแล้วก็เอ่อถ้าเป็นแผลเป็นมาแล้วควรจะรักษาตั้งแต่เป็นใหม่
ค่ะ
ครับ
อืม
ๆเพราะการกระตุ้นให้เกิดการสร้างให้เต็มเนี่ยจะได้ผลดีกว่า
อ
ยิ่งรักษาเร็วก็ยิ่งได้
ื
นะคะ
ผลมาก
ม
ถูกต้องค่ะใช
ขึ้น
หลุมเนี่ยมั่นเกิดจากการแกะไหมคะ หรือว่าอยู่ดีๆมันเป็นเองคุณหมอหลุมสิว
มันเกิดจากหลังจากการอักเสบของสิวแล้วเนี่ยมันมีการเขาเรียกเกิดผังผืดใต้ข้างล่างข้างล่าง
ค่ะ
อื
ผิวหนัง
อ๋อ
มันมีการดึงรั้งลงไปข้างล่าง
ม ครับ
อ๋อ
มันเลยให้เป็นหลุม
เลยยุบผิวเลย
อื
ๆนะคะ
ยุบตัวลงไป
นะอืม
มอืม
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
ได้ความรู้เยอะแยะเลยนะคะคุณผู้
ครับ
อืม
ชมคะในช่วงนี้นะคะ เราต้องขอขอบพระคุณคุณหมอติ๊กค่ะ แพทย์หญิงปิยมาศ กาญจนหัตถกิจค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณ
คะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หมอครับ
แต่คุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะคะ ในช่วงหน้าเราจะมีประสบการณ์จากผู้ใช้สินค้าหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆ ช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
เดี๋ยวไปพบกันครับ